สวัสดีตอนนี้อยู่เกมสกายและวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปหาเปียโนในเกมสกายกัน ซึ่งเจ้าเปียโนเนี่ยก็อยู่ในด่านที่ สี่ มากันที่ส่วนแรก Location ของน้องสปิริตที่มีเปียโนอยู่ ขั้นตอนแรกก็ท่านผู้ชมเนี่ยเดินเข้าไปในด่านที่ สี่ แล้วสไลด์ลงไปจนถึงทางแยกพอถึงทางแยกตรงที่ท่านผู้ชมอยู่แล้วเนี่ยอ่าก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ด่านสไลด์นะครับหรือด่านบินก็ได้ว่าสถานที่ที่น้องเปียโนอยู่เนี่ยจะอยู่ที่อัศจรรย์ผู้ชมอาจจะใช้เส้นทางอื่นอ้อมไปก็ได้นะครับอย่างเช่น map season เก่าๆอย่างเช่น season Dream พอเข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องจุดเทียนก่อนนะครับอันดับแรกนั่นก็นั่งนั่งเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยสไลด์ลงไปเลยว่าเล่นด่านสไลด์จบเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเจอกับสถานที่ที่เรียกว่าลานสเก็ตพร้อมกับอัศจรรย์ซึ่งไอ้เจ้าอัศจรรย์เนี่ยจะมีประตูทั้งหมดสี่ด้านนะครับน้องเชียร์ฟูหรือน้องที่มีเปียโนอยู่เนี่ยจะอยู่ในประตูด้านที่มันปิดอยู่อืมตรงนี้เปิดไม่ใช่ต้องเป็นด้านตรงข้ามครับตรงนี้แน่นอนอ่าและแล้วเราก็จะเจอกับน้องสปิริตที่พวกเราตามหากันอยู่รออะไรเก็บน้องสปิริตกันเลยแต่ราคาและท่าทางของสปิริตนั้นก็ตามที่ผม ขึ้น insert เอาไว้เลยตรงนี้ เย้ ถ้าเกิดว่าเราเก็บสปิริตเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถแลกของจากสปิริตได้ตรงนี้ หรือถ้าผู้ชมอยากจะแลกตรงแผงดาวตรงหน้า home ก็ได้กดตรงนี้ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลื่อนไปที่ map ที่ สี่ ท่านผู้ชมกดที่อิโมจิรูปท่าเชียร์ก็จะสามารถแลกของสปิริตได้ตามปกตินะ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเก็บสปิริตเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ช่วง trick พิเศษใครที่ต้องการจะเล่นดนตรีในเกม Sky เนี่ยผมก็ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดตั้งค่าตรงนี้ เพื่อที่จะเข้ามาที่ปุ่มตั้งเสียงฮะตรงนี้ให้เราเนี่ยลดเสียง music ฉากหลังออกให้สุดนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราน่ะฝึกเล่นดนตรีโดยที่ไม่มีเสียงพื้นหลังของ map เนี่ยมารบกวนเนาะ มาดูที่การตั้งค่าเสียงอย่างอื่นๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเสียงของเครื่องดนตรีนะ ส่วนอันนี้จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์พวกเสียงกระโดด เสียงจุดเทียน เสียงร้องของตัวละคร ไอ้เจ้าเสียงเอฟเฟกต์ที่เหลือเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมปรับเองตามความเหมาะสมนะว่าเราต้องการเสียงในเกมหรือเสียงดนตรีเป็นแบบไหน และในขั้นต่อไปเนี่ยจะเป็นขั้นของการรีวิวเครื่องดนตรีนะ ให้ท่านผู้ชมไปฟังเสียงเครื่องดนตรีกันว่าเออมันถูกใจไหมจะได้แลกหรือไม่แลกไป จบไปแล้วนะครับสำหรับเสียงของเปียโนเมื่อกี้นี้ผู้ชมก็น่าจะได้คำตอบแล้วว่าควรจะแลกเปียโนหรือไม่แลกก็สวัสดีพี่เดียด้วยนะครับผม
ชื่อเดียครับ
และพี่คนนี้ก็เป็นคนที่อัดเสียงเปียโนให้พวกเราฟังนะครับเอ่อพี่เดียมี trick อะไรในการเล่นเพลงหรือดนตรีในเกม Sky บ้างครับ
อ่ะทริคการเล่นเพลงนะคะจดจำ pattern ต่างๆเพลงที่เราชอบ
ซึ่ง pattern เนี่ยเราก็สามารถที่จะหาได้จากช่อง YouTube หรือ แกะเพลงเองหรือหาเพื่อนมาแกะเพลงด้วยกันนะ
ฝึกนิ้วอ่ะให้ตรงตามกับจุดที่อ่า
กดโน้ตเพลงให้ตรงตาม pattern หรือที่เขียนแกะไว้
แล้วจากนั้นก็ฝึกฝนอยู่บ่อยๆ
ก็นี่เป็นวิธีการใช้ความจำในการเล่นดนตรีนะครับจำโน้ตจำ pattern ในการกดโน้ตที่เอามาจาก YouTube หรือแกะโน้ตเอง นี้ก็ขอบคุณพี่เดียมากๆเลยที่ให้คำแนะนำพวกเราในการเล่นเครื่องดนตรีในเกม Sky นะรบกวนพี่เดียช่วยปิดคลิปให้พวกเราหน่อย
Discord The Light ความสดชื่นคู่คนไทย
Discord The Light ความสดชื่นคู่คนไทย